ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo สี่ กันอีกครั้งนะครับผมก็คลิปนี้จะมารีวิวอ่า Sorcerer สาย Ball Lightning สำหรับการเก็บเลเวลนะครับผม ก็คือไม่ใช่สายที่ตีบอสเนาะ <coughs> เป็นการเก็บเลเวล ก็เดี๋ยวดูก็ตัวไอเทมก็เหมือนเดิมครับผมหมวก God Slayer เนาะเสื้อ Remnant แล้วก็รองเท้า Bigger Step สามอัน ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่คุณเลย ก็จะมีถุงมืออ่าก็เหมือนเดิม เน้น Attack Speed นะผม แล้วก็อ่า Critical Strike Change แล้วก็อ่า Re Mana ส่วนอาวุธเนี่ยก็พยายามหาออฟที่เราได้ใช้เนาะ ถ้าออฟที่ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไป นี่อย่างของผมนี่ก็ได้ใช้ทุกอันเนาะ ก็มี Int มี Deal Strike Damage มี Mastery Skill Damage มี Damage to Close Enemy อ่าส่วนตัว Off Hand ก็จะมีลด cooldown เพิ่มการ Regen cooldown แล้วก็มี Lucky Hit Regen cooldown อ่าสร้อยนะครับผมสร้อยก็ Movement Speed ครับผม แล้วก็มี Damage แล้วก็มีเกราะ แล้วก็มีลด Damage อ่าตัวแหวนตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นมันเป็น damage ที่เราใช้อ่ามี unique ตัวนี้ ผมใช้เป็น unique ตัวนี้นะครับผมมันแล้วแต่เนาะแต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้ เพราะว่ามีลด cooldown คือผมหา ผมหาลด cooldown อีกวงหนึ่งไม่ได้นะผมผมก็เลยใส่ตัวนี้อ่าตัวนี้ก็คือมันเราใส่เรามีการ burn monster เนาะแล้วก็การ burn เนี่ยมันก็ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดการทำ damage เพิ่มเติมขึ้นมาถ้าใส่แหวนตัวนี้นะแต่ที่หลักๆที่ผมใช้คือมันมีลด cooldown <laughs> นั่นแหละ คือถ้าดูดีๆ มันก็มีลด cooldown กับ Lucky Hit อะที่เราได้ใช้เนาะ all stat เราก็ได้ใช้ คือมันเป็นออฟเสียแค่หนึ่งอันอ้าผมก็เลยใส่แทนไป แค่นั้น แล้วก็ Aspect ครับผม การเล่นสายนี้ Aspect ที่สำคัญก็คือ Aspect นี้นะครับ Ball Lightning อ่า Orbit คือมันเป็น Aspect ที่จะทำให้ตัว Ball Lightning เนี่ยมันหมุนรอบตัวคุณ ซึ่งแนะนำว่าตั้งแต่คุณเล่นมาตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วคุณเจอให้คุณเก็บไอเทมที่มี Aspect นี้เก็บไว้นะครับผมมันสำคัญเนาะยังไงมันก็ต้องใช้ เพราะว่าถ้าคุณเปลี่ยนไอเทมคุณก็จะไม่มีไง คุณก็ต้องเอาเอาเอฟเฟกตัวนั้นอะมาใช้อ่าที่คุณเก็บไว้อะอย่างผมเนี่ยอย่างผมก็ยังได้ไม่เต็มเลยเห็นไหมเป็นสามสิบสองอ่าแล้วก็อีกอันก็คือเอฟเฟกที่รี mana นะครับผมเอฟเฟกรี mana จะมีสองตัวที่ใช้ได้ก็จะมีตัวนี้อ่า Chain Lightning อ่า Bond ก็คือเวลาที่สกิล Chain Lightning เด้งไปเด้งมาเนี่ย เราจะได้ mana ส่วนอีกอันก็จะเป็นตัว อืม ตัวไหนว่า อ่า ตัวนี้อีกอันที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือ Prodigy ครับผม มันหายากนะครับสองอันนี้หายากผมบอกเลย ก็คือเวลาที่มีการใช้ cooldown เนี่ย เราจะได้ mana อ่า ก็คือถ้าคุณมี เอาง่ายคุณมีแค่ Effect Ball Lightning กับสองอันนี้อันไหนก็ได้เนี่ยคุณก็สามารถเล่นสายนี้ได้แล้วนะครับผมนะ ซึ่ง มันเล่นง่ายมากเลยสายนี้คือแค่คุณเดินไถไปไถมาเนาะ <laughs> แต่เขาก็จะเล่นกันไม่เหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยวดู skill คือ บางคนเขาจะใช้ตัว Frost Nova นะครับผม อ่า ส่วนบางคนก็ จะไม่ใช้ จะไม่ใช้เขาก็จะไม่ใช้ตัว skill นี้ อาคลาหรือว่าไม่ใช้ Fireball แล้วมันแล้วแต่คนอ่ะเขาใช้ไม่เหมือนกันเนาะแต่ผมถนัดแบบนี้เพราะผมใช้ macro ด้วยครับผม อ่า skill นี้ไปไวๆเลยนะครับผมผมอัพไฟ Firebolt เนี่ยเพื่อที่จะเอามาใส่ enchantment ทำให้เวลาเราใช้ skill อะ monster มันจะติด burn นะครับผมพอติด burn ปุ๊บมันจะเข้าเงื่อนไขที่อ่าอย่างอันนี้เงื่อนไขนี้ ทำ damage critical strike เพิ่มเติมกับ monster ที่ติด burn เนาะหรือว่าเงื่อนไขต่างๆใน Paragon ที่ทำ damage หรือว่าลด damage กับ monster ที่ติด burn อ่า แล้วก็ตัวนี้อัพไว้เพื่อเป็น อ่า enchantment มี สองอันก็คือ Firebolt กับ Chain Lightning สองอันอ่า ที่เหลือก็เป็น passive พวกนี้ครับผมปึ๊บ ปึ๊บ อ่า barrier ทั้งสองอัน ก็อัพ ผมอัพเต็มเลยอัพอัพมาถึงสุดนะบางคนเขาก็อัพไม่สุดเขาก็อัพอย่างอื่นไปอะไรอย่างนี้มันแล้วแต่เราเลย แต่ teleport อัพเต็มนะครับผมเพื่อจะ เออลด cooldown ของมันนะเพราะเราใช้ค่อนข้างบ่อยมันค่อนข้างสำคัญนะครับผม teleport มันสำคัญยังไงมันสำคัญที่ มันสำคัญที่เสื้อตัวนี้ครับผมเสื้อตัวนี้ เวลาเรา teleport อ่ะมันจะดึง monster เข้ารวบมันจะรวบ monster แล้ว stun นะครับผมนะ คือ คุณอาจจะไม่เห็นความสำคัญมันแต่ถ้าคุณลง tier สูงๆอ่ะมันจะสำคัญเพราะว่า คุณสามารถ stun มันได้แล้วก็รวบมันก็ตายไปเลยอะไรเงี้ย นั่นแหละ ปึ๊บแล้วก็มี แล้วก็มีแค่ Ball Lightning อ่าอัพห้าแล้วได้จากกางเกงมั้งกางเกงมาอีกสี่ทั้งหมดก็เป็นเก้าเนาะ ปึ๊บอัพมาทางนี้แล้วก็มี ulti ตัวนี้ครับผมอ่า Sable Current ส่วนตัวเนี้ยแล้วแต่บางบางทีก็ใช้ตัวนี้บางทีก็ใช้ตัวนี้แล้วแต่อารมณ์ครับผมอย่างคราวนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ เป็นการเพิ่ม damage เนาะแต่ถ้าอันนี้ก็จะเป็นลด cooldown เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก็ได้เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้อ่า แล้วแต่อารมณ์เลยครับผม Paragon นี่ก็ดูมาจาก รอบนี้ก็ดูมาจากในเว็บเลยนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นเว็บเอ่อแม็กโลมั้งอ่าคือผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นแหละแล้วแต่อารมณ์นะ คือ มันจำอันเก่าไม่ได้ครับผมผมบอกเลย <laughs> ไปงั้นเดี๋ยวเราลองลุย คือช่วง การเก็บเลเวลช่วงหลังเนี่ย สมมติว่าช่วง แปดสิบ ขึ้นไปอะไรเงี้ย ผมจะเก็บที่ Nightmare Dungeon ช่วง เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ นะครับผม ช่วงสุดท้ายอ่ะจะเก็บที่ กุญแจ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ก็ก่อนหน้านั้นก็ลดหลั่นกันไปครับผมพอรู้สึกว่ายากก็ถอยไปแค่นั้นไม่มีอะไรมาก แต่จริงๆอ่ะเรา Nightmare Dungeon เราเก็บสัก ห้าสิบถึงหกสิบ นี่ก็โอเคแล้วครับผม มันได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากันนั่นแหละ คือ อี เอ็กซ์ พี มอนอ่ะมันจะต้องห่างจากเรา มันห่างจากเราแค่ สิบ เวลอะไรเงี้ย มัน มัน มันเหมือนมัน cap ที่ สิบ เลเวลเนาะ เดี๋ยวเราลองลง เดี๋ยวผมดูกุญแจที่มีก่อน คือผมไปพยายามลงไอ้ tier ร้อยมาครับผม แล้วกุญแจผมก็หมดเลย ไม่ได้ โอเค ตัวนี้ Edit have electric lance นะครับผมโห น่ากลัวจะล้มว่ะเนี่ย ตัวนี้มี Living Shade ครับผม แล้วก็ให้ผมลองเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า คือตัวเนี้ยมัน ผมกลัวตัว Electric Lance นะครับผมว่าเราอยู่ดีๆเราจะล้มนะ <laughs> เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ tier เก้าสิบสามอะ tier เก้าสิบสาม ยากเกินไป มันไม่ยากหรอกเดี๋ยวมันจะตายซะเปล่าๆคือถามว่าลงได้ไหมก็ลงได้ไหมลงได้แต่ลงลงสิบครั้งอาจจะตายสักสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองลองตัวอ่า Lifting Shade นี้ก็แล้วกัน แต่ปกติเราจะไม่เล่นนะครับผม ใน dungeon แบบนี้ เพราะว่ามันเสียเสียเวลาเสียอารมณ์นะที่ที่ไม่เล่นคือมีซอมเบนเนาะที่มีเอ่อมีหินลอยอยู่บนหัว แล้วก็มี Lightning Lightning ที่เป็น สายฟ้าผ่ากลางกระบาลอ่ะเออแล้วก็มี Living Shade เนี่ย คือพวกเนี้ยสามอันนี้เราจะไม่เล่นนะครับผมนะ ไป เดี๋ยวใส่ยาก่อนใส่ยาอะไรดีอะ ยาอะไรก็ได้ครับผม เพราะว่า มันหายากอะมันไม่รู้มันหายากหรือผมไม่ไม่ตั้งใจเก็บ เก็บยาเก็บอะไรก็ไม่รู้ แต่คือส่วนใหญ่ก็คือกดกดเอา อี เอ็กซ์ พี อะครับผม กดเอา อี เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ ไป การเล่นก็กดทุก skill ครับผม ไม่ต้องสนใจว่า เพราะมันจะช้า ถ้าคุณมัวสนใจว่าเอ้ย cooldown มาแล้วยัง cooldown มายังแบบนั้นช้าเสียเวลาเนาะ ก็ผมใช้ผมใช้ macro กดทุก skill เลยโถทุก skill ยกเว้น skill เดียวคือ teleport ที่จะใช้เมื่อต้องการ นอกนั้นจะกดตลอดเวลา ก็คือตั้ง macro กดตลอดเวลาเลย ปึ๊บนี่นี่เห็นไหมผมเดินตลอดเวลาแล้ว คือผมแค่ขยับเมาส์ผมก็เดินตลอดเวลานะ ที่เหลือก็ถ้ามี cooldown ก็เดินตลอดเวลา ก็กดตลอดเวลานะเหลือแค่ teleport ที่ผมจะเลือกกดใช้เองอะไรอย่างนี้
I need time.
โอ้โห นี่ครับผม ที่เราสู้ได้เพราะว่าเรามี teleport ร่วมเนาะเห็นไหม คือไม่มีก็ได้แต่ มันจะเสียเวลากว่า ยากกว่า เอาง่ายคือถ้ามีมันเก็บมอนได้ไวกว่านะครับผม ก็มันจะมีการลง Nightmare ก็เหมือนเดิมครับผมมีสองแบบเนาะ แบบที่เราจะเน้นเก็บเลเวลหรือว่าแบบที่เราจะเน้นเก็บกิบ Paragon ถ้าเก็บกิบ Paragon เราก็จะไปไวหน่อย รีบทำ object แล้วก็ไปเคลียร์บอสเลย อ่าเราก็เพื่อเพื่อเป้าหมายเราเราจะไปเก็บ อ่ากิบ Paragon เก็บ อี เอ็กซ์ พี ของกิบ Paragon เนาะ แต่ถ้าเน้นเก็บเวลเราก็ไล่เคลียร์ monster ตามจุดต่างๆ หรือว่าเคลียร์อีเวนต์เคลียร์กล่องอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ เพราะว่าเราฆ่า monster เยอะ ไม่มีใช่ไหมกุญแจกุญแจดอก
I need time to prepare.
ปึ๊บ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยฝั่งเนี้ยไม่น่าจะมีแล้วครับเพราะเมื่อกี้เราฆ่าบอสไปแล้ว เนาะ
I need time to
คือให้ย้ายไปอีกฝั่งได้เลย ถ้าเราแบบเราเล่นแบบ นี่รวบการรวบนี่ช่วยได้เยอะนะครับผมเพราะมัน stun สองนาสองวิกว่าเลยนะ
I need time to
คือช่วงสองวิกว่าโอ้ยระวังไอ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ระเบิดอ่าระเบิดพิษระเบิดสายฟ้าระเบิดไฟระเบิดน้ำแข็ง คือผมถึงเราเราจะกัน ผมให้ดูกันธาตุผมนะ ดูกันเจ็ดสิบเอ็ดหมดเลยกันกันเจ็ดสิบหมดเลยครับเว้น Shadow ซึ่ง Shadow เราไม่ค่อยเจออยู่แล้ว ขนาดผมกันหมดเลยโดนระเบิดก็ตายนะ อ่าก็เลยต้องระวังครับผม อ่า Last Stand นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะผมแต่ผมไม่ไม่ไม่เอาละมันช้า แล้วก็เลเวลผมเต็มอยู่แล้วด้วย เราจะเล่นแบบเก็บกิบ Paragon ไปเลยแต่ถ้าคุณเก็บเลเวลอ่ะคุณก็ลงรอลง Last Stand ครับผม พยายามดูว่าดันไหนที่ คุณเคลียร์ monster ง่ายเล่นง่ายเล่น คือมันเล่นง่ายด้านไหนเล่นง่ายคุณก็ลงอีเวนต์ถ้ามันเล่นยากก็ไม่ต้องฝืนไปลงอีเวนต์ครับเสียเวลารอไปเล่นดันใหม่ดีกว่าเนาะ เออ ไป
I need time to
เนี่ยถ้าเจอ monster ถ้ามี elite หรือว่ามีอะไรเงี้ยผมก็จะ teleport เพื่อจะรวบฆ่าเนาะ แต่ถ้าไม่มีก็เดินเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มมันก็รวบไปเลยเห็นไหม เสื้อสามารถหาหาได้จากบอสโอชานะผมที่อยู่ตรง quest ต้นไม้เนาะ โอ้ย ตอนรวบที่ต้องระวังตอนรวบคือระเบิดครับผมเพราะเรามองมองไม่ค่อยเห็นนะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตรง ตรงเท้าอ่าเพราะมันจะนัวมันจะนัว มันนัวไปหมดอ่ะ ก็พยายามระวัง Watchman อีกตัวอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง ไปเคลียร์ข้างนอกก่อนมันอยู่ข้างในห้องครับผมมันอยู่ในนี้ นี่รวบแตกไป โอ๊ย โอเค รวบ ที่ผมบอกรวบรวบคือผมกด teleport นะครับผม มันเป็นเอฟเฟกของเสื้อ นี่เนาะ After use teleport เนี่ย monster ในในรอบๆจะถูกดึงเข้ามา แล้วก็เรา stun สองจุดหก วินาทีนะครับผม แต่เพิ่ม cooldown ของ teleport ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ cooldown ของ teleport ผมอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะ อ๋อ อันนี้ ลักษณะของ ตายโง่ครับผม <laughs> อันนี้บอกเลย <laughs> อาการตายโง่นะ เกิดขึ้นบ่อย ไม่ต้องตกใจ <laughs> ไปเนี่ยเราเรามี teleport เรามีมี dash เนี่ยทำให้เราเคลียร์ดันไวมากนะครับผมอันนี้คือช้านะ เพราะว่าผม ตีตีไปด้วยเฉยๆ จะได้เห็น skill เห็นอะไรกันนะ ก็อย่างที่เห็นว่าถ้าเราใส่ตัว Firebolt เป็น enchantment เนี่ย monster มันจะติด burn ครับผม คือเราไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะเอา damage จาก burn อะไรหรอก ไม่รู้มันมันเหมือนมันจะไม่ได้เยอะหรอก แต่เราทำให้ monster ติด burn เพื่อ เข้าสถานะติด burn เฉยๆ แล้วเราจะได้ทำ damage เพิ่มเติมกับพวก monster ที่ติด burn หรือว่าลด damage จาก monster ที่ติด burn อะไรเงี้ย อ่าโอเค พยายามโดดเข้าโดดออกเนาะ ยืนนิ่งเดี๋ยวจะซี นี่ เจอ elite ปุ๊บ คือคุณเห็นแสงในแผนที่อ่ะคุณ blink teleport เข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวมันรวบมาจัดการเองแหละ มันสองวิกว่าเนาะมันตายอยู่แล้ว damage เราเยอะ นี่ แต่ถ้าหลอนๆพอสองสัก แป๊บหนึ่งเราก็ โยกออกมา แล้วรอรอ cooldown teleport แล้ว blink เข้าไปใหม่ นี่อย่างเงี้ยอ่ามันนานแล้วยังมีอยู่อ่ากลับมาก่อนตั้งหลักครับผม รอ teleport แล้ว teleport อีกที เป็น play safe ถ้าคุณไม่อยาก play safe คุณคุณก็ยืนยืนรอจนมันตายนั่นแหละ แต่ผมแต่ก่อนผมทำงั้นมันก็เราเนี่ยตาย <laughs> เพราะเราไม่รู้มันมีระเบิดมีอะไรหรือเปล่านะครับผม ก็เลยพยายามดีดตัวออกมาก่อน เนี่ยตรงนั้นเห็นไหมมี elite อยู่ เดี๋ยวเรา teleport เข้าไป เพื่อที่จะรวบมัน อ่า เห็นไหม ก็มีระเบิดพิษ อ่า คือยังไงเราก็ต้องออกมาไปบอสแล้วครับผม เนี่ยมันเคลียร์ไวครับผมแป๊บเดียวนะ บอสก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสายโอ้โอ้โอ้ลืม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 ว่ามีไอ้ดำๆทุกที่ผมยืนชนมัน เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ ที่จะทำเราคือไอ้วงนั้นมากกว่า นี่ก็แค่นี้ครับผมกับ การเล่นช่วง end game ก็คือเอ่อ Nightmare Dungeon เนาะเพราะว่านอกจาก Nightmare Dungeon อย่างอื่นคือง่ายครับผมกดคุณดูหนังกินขนมมือเดียวเดินเดินไปได้ได้หมดแล้วทั้ง Helltide ทั้ง map เขียวนะที่ยากสุดคือ Nightmare Dungeon ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรเมื่อกี้เราเล่น tier อะไรเจ็ดสิบกว่าหรือเปล่าใช่ไหมเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าอ่านั่นแหละก็ปกติทำถ้าอยากชิลกว่านี้คุณก็ฟาร์มช่วงหกสิบถึงเจ็ดสิบหมายถึง tier ของกุญแจนะหกสิบถึงเจ็ดสิบนี่ยิ่งชิลเลยครับผมถ้าห้าสิบถึงหกสิบนี่เออชิลมากคือเล่นตั้งแต่แรกๆแหละที่คุณได้คุณได้ของครบอะไรคุณจัดห้าสิบถึงหกสิบได้เลยแต่นี่เป็นช่วงหลังละคือเราก็อยากได้เก็บพารากอนเยอะๆนะก็เนี่ยเนี่ยมันจะต่างกันแค่ตรงเนี้ยผมบอกเลย ต่างกันแค่ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นี่แหละเพราะว่า monster มันเหมือนมันจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ที่สิบเลเวลต่างจากเราเนาะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าไม่ได้อัปเดตนะอย่างเราสมมติเราเลเวลเก้าสิบอะเราก็ถึงเราสู้ monster level หนึ่งร้อยสามสิบมันก็เหมือนเราสู้ monster level หนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะส่วน item อะผมบอกเลยว่ามันมันไม่มีอะไรมันเนี่ยมันก็ drop มาเหมือนเหมือนกันค่าพลังแปดร้อยกว่าเหมือนเหมือนกันครับผมเนี่ยครับการจัดการ item ไวๆนะครับผมก็ดูของสีส้มก่อนแล้ว mark เป็นขยะไปเลยคุณดูนะอ่าเนี่ยผมไม่ใช้ผม mark เป็นขยะเลยกลับเมืองส่วนสีเหลือง สีเหลืองปาดด้วยตาเลยครับผมปาดด้วยตาว่าอันไหนที่เราขาดอันไหนที่เราต้องการพยายามมองหา op ที่ op ที่ไม่ดีอ่ะ <laughs> เพราะ op ดีเราต้องใช้สามอันใช่ไหม op ดีเราต้องใช้สามอันพยายามหา op ที่ไม่ดีอ่ะดูนี่อ่ะ skill นั้นผมไม่ได้ใช้อ่ะแต่อันเนี้ยจริงๆใช้ได้นะเห็นไหมมี Lucky Hit มี Critical Strike มี Offset แต่ว่ามันก็เหมือนของเดิมผมนั่นแหละ <coughs> มองเนี่ยคุณปาดตาไปคุณมองหา op ที่ไม่ดีอ่ะมี op ที่ไม่ดีหนึ่งอันนะไม่เอาละรองเท้ามี Shadow ไม่เอาละมีดเฟิกเฟิกมี Lucky Hit Execute อ่ะอันนี้เราไม่อยากได้อ่ะไม่เอาละมีแล้วก็มี Burning มี Crowd Control เนี่ยที่จริงอ่ะ Burning Crowd Control Mastery Skill เนี่ยสามอันเนี้ยใช้ได้นะครับผมแต่ว่าคือพลังมันก็ไม่ได้เยอะมันสามร้อยกว่ามันสู้อันเก่าเราไม่ได้ก็ข้ามตัวไม้คทาผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมเพราะผมจะใช้มีดก็ข้ามรองเท้าอ่ามี teleport คุณดูมี teleport ก็จริงอยากได้แต่ว่ามันสองนะครับผมมันสองถึงสามเราได้แค่สองข้ามเลยเพราะเราจะเอาสามไม้คทาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่เอาหมวกหมวกดูมี อ่า skill Hydra อ่า มี skill Hydra ซึ่งเราไม่ได้ใช้ แต่อันที่สองมี Crowd Control Duration เนาะซึ่งเราเราไม่ต้องการอ่า คือถ้ามีออฟที่ไม่ดีสองอันตัดทิ้งไปเลยครับผม ไม้คทาไม่เอาอ่าสร้อย ปึ๊บอ่า Will Power เราไม่ได้อยากได้นะครับมี Control Skill Damage ไม่ได้อยากได้สองอันตัดทิ้ง ไม้คทาตัดทิ้งอ่าแหวนมี โคกับ slow เนี่ย คือผมไม่ค่อยได้ใช้ผมเพราะผมไม่เอา Frost Nova มาเนาะตัดทิ้งคทาตัดทิ้ง หมวกเป็นสเก็ตตัดทิ้งครับผม แล้วก็ หนังสือ มี slow กับ heal อ่าไม่เอาครับผมตัดทิ้งก็ เคลียร์เรียบร้อยก็คือดูสีเหลืองไม่ต้องทำอะไรกับมันส่วนสีส้มก็กด mark เป็น junk ไปกด spacebar แล้วก็กดนี่กด all item ครับผมแล้วก็กด all junk ปึ๊บซ่อมของ อ่าเรียบร้อยครับผมจบหนึ่งรอบเนาะก็ กลับไปลุยต่อปึ๊บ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 อ่าก็ประมาณนี้ครับผม ส่วน Paragon อ่าเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์บิวไว้ให้ก็ได้ครับผมเนาะ เอาของแม็กโลนั่นแหละครับผมมันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละมันต่างกันแค่ เนี่ยสมมติคุณบิว ก่อนอื่นอ่ะคุณทำตามทำตามเว็บเขาก่อนเลยจากนั้นคุณมาไล่ดูเลยว่า เอออันไหนที่เราอันไหนที่เราไม่ได้อยากได้ครับอันไหนที่เราไม่ได้ต้องการเงี้ยอย่างเช่น อันนี้ อ่าคุณดูอย่างอันนี้ หลังจาก อ่ากด skill ที่ไม่ใช่ basic skill เนี่ยเราจะได้สาม all resistance อ่าซึ่งเออผมก็ผมไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้ เพราะผมเจ็ดสิบมาละ มันเพิ่มมาอีกแค่สามเนี่ย เออ เพิ่มมาเพิ่มมาอีกแค่หนึ่งนะเออ ก็ผมก็ไม่เอาผมก็ถอดออกอ่าผมก็มีเหลืออีกหนึ่งละอย่างตรง อ่าตรงนี้อย่างอันนี้ที่จริงก็จะไม่เอาก็ได้ อย่าง เอ่ออันไหนอันนี้ เนี่ย Lucky Hit Shock Skill up to เก้าเปอร์เซ็นต์ พอใน Lucky Hit เนี่ยถ้า Lucky Hit มีโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ Shock Skill จะ Stun Monster อย่างหลายที่เขาก็จะไม่เอาเนาะแต่คือ ผมไปถอนอะไรไม่รู้ที่ผมไม่อยากได้แล้วผมก็เหลือผมก็เลยมาใส่อ่า นั่นแหละครับผมเนี่ยอย่างตัวนี้เออแล้วผมก็เออเนี่ยผมรู้เฮ้ยผมอยากได้นี้ว่ะ Lucky Hit เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าผมเหลืออยู่หนึ่งอันเพราะผมไปถอนอันที่ผมไม่อยากได้มาผมก็มาใส่ คือพยายามพยายามอัพให้เต็มก่อนตามตามบิวต้นแบบของเขาเนาะจากนั้นคุณก็มานั่งไล่ดูเองมาปรับเองเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าถ้าคุณมานั่งอัพทีละอันอ่ะคุณจะไม่รู้แนวครับผมแล้วก็มันจะขาดมันจะเหลือมันจะงง Paragon ก็เหมือนกัน Paragon ถ้าคุณมาไล่ทีละอันอ่ะคุณไม่รู้แน่นอนว่า skill คุณอ่ะมันจะ มันจะพอไปบอร์ดนู้นหรือเปล่ามันจะพอไปบอร์ดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า ก็ เหมือนเดิมครับผมก็อัพตามบิวเขาให้เต็มจากนั้นมาไล่ดูว่าเออ ห้าเปอร์เซ็นต์ Wyvern Damage เอ่อตัวนี้ก็ Wyvern Damage อ่ะอันนี้ใช้ โอเค อ่า สมมตินี่ดู สองเปอร์เซ็นต์ ลด damage สองเปอร์เซ็นต์จาก Wyvern Damage monster ที่ติด Wyvern อ่ะผมไม่อยากได้ผมถอดออกอ่ะคือมันไม่ใช่ไม่อยากได้ถอดออกแต่คือมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้อะไรเงี้ยจำเป็นก็ได้ไม่จำถ้าแต้มเหลือจริงๆจะเอามาใส่อะไรอย่างงี้อ่ะอย่างเอ่อ Will Power ตัวนี้ใช้อ่าตัวนี้ใช้ ตัวนี้อ่าใช้ นี่ตัวนี้อ่าตัวนี้ผมก็สามารถถอดออกได้นะ ผมมีตัวนี้อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถอดออก Attack Speed ใช้ครับผม Attack Speed ใช้ ตัวนี้มันต้องลงมาตัวนี้ก็เลยต้องใช้ อ่า ผมเหลืออีกสามละวันนี้ต้องใช้เพราะข้ามมาเอาตัวนี้เนาะ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ damage to burning enemy ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะว่าทำไมถึงต้องใส่ Fire Bolt เพื่อให้ monster ติด burn ทั้งที่มันไม่ได้แรงอะไร อ่า เพราะว่าเราจะมาเอาพวกนี้นะครับผมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ damage reduction from burning อ่าเพิ่มดูตัวนี้ Fire Resistance ห้าอ่า damage sucrose ที่จริง ดู อ่านี่ Fire Resistance ห้าเนาะ เดี๋ยวผมลองถอด ตอนนี้เรามีไฟอยู่ เจ็ดสิบ อ่าเราลองดูว่าปึ๊บ ถ้าผมใส่ตัวนี้แล้วเอานี้ออก อ่า ผมเอาไฟนี้ห้านี้ออกแล้วไปดูว่าเจ็ดสิบอยู่ไหม นั่นไง เห็นไหม คือจริงๆเราเราก็ไม่ต้องตามเขาเป๊ะๆก็ได้ครับผมนะ เราแค่ดูเป็นต้นแบบแล้วมาปรับได้ เราก็ไปได้ strength อีกห้าแล้วก็อันนี้เราก็ไม่จำเป็นละปึ๊บ แล้วก็เหลืออีกสามไปใส่แหละหนึ่งสองสามนี่ critical strike damage เห็นไหมสิบห้าเนี่ย ถ้าผมได้ตรงเนี้ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ถ้าผมมีอีก point หนึ่งอ่ะ ผมไปหาอีก point หนึ่งก่อน เอ่อ resistance อ๋อนี่ก็ไม่ได้นะ เอออีก point หนึ่งอันไหนดีนะ เอ้ย lightning resistance ห้าเปอร์เซ็นต์เอาไปดูสิ ได้ไหมเจ็ดสิบดูสิ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ไหนวะ เอออยู่ตรงไหนวะ นี่เปล่าปึ๊กอ่า ไปดูสิเจ็ดสิบอยู่ครับผมนี่ เหมือนเดิม อ่า ไป แจมเลยทีนี้ เห็นไหม ผมถึงบอกว่าถ้าผมรีผมจำไม่ได้หรอก เพราะผมทำอย่างนี้แหละ อ่า ก็หนึ่งนี่ critical strike เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็น fire damage ถึงไม่ได้ใช้ก็ตามแต่เราจะเอาข้ามมาเอาตัวนี้นะครับผม นี่ critical strike damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับผม พยายามอัพให้เสร็จก่อนหนึ่งครั้งก็คืออัพตามต้นแบบไปก่อน จากนั้นค่อยมาปรับเปลี่ยนดูปรับเปลี่ยนเอาเองครับผมว่าอยากได้อะไร หรือว่าไม่ต้องการอะไรเนาะ นี่ส่วนไอเทมก็ตามนี้เลยครับผมก็ Slayer คือถ้าคุณหา unique อะผมบอกเลย มันง่าย เพราะอะไร เพราะว่าคุณจะไม่ต้องเสียเวลาเวลามานั่งดูเอ้หมวกอันนี้ดีไหมวะ ไอ ออฟนี้ดีไหมวะ เพราะ unique กับมันมัน fix มาอยู่แล้ว คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปตามเก็บ เพราะว่าผมเก็บเลเวลไวเพราะอะไร เพราะว่า ผมไม่ค่อยเก็บไอเทมครับผม เพราะผมคือผมเนี่ย ผมมีนี่อยู่แล้วมีนี่แล้วคือ การเก็บเลเวล Diablo ที่มันช้าเนี่ย เพราะว่าเมื่อยืนดูไอเทมแล้วครับผมนะ ผมบอกเลย คือผมไอตัวเนี้ยผมไม่ยืนดูไอเทมเพราะผมพอใจกับที่ผมมีแล้วอะไรคือมันไม่เห็นอะไรโดดๆเด่นๆขึ้นมาเนาะ ที่จะดูก็คือดูของส้มว่ามีเอฟเฟกที่เราต้องใช้ไหมอะไรอย่างนี้นี่อันนี้ก็เก็บไว้หายากครับผมตัวนี้นะ เออ ก็ประมาณนี้ครับผมกับ เอ่อ Sorcerer สาย Ball Lightning เก็บเลเวลเนาะก็ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ